อ่ะมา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 ชนแก้วชนแก้ว มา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 นี่ อือหือเปิดฝาออกมาปุ๊บกลิ่นแรงเลยครับ ว้าวมาลองดูนะครับยังเหลืออีกหน่อยอีกประมาณนี้นะครับ อ๋อ ลองผสมดูนะครับนี่ฟูมูล นะครับ วาย โอเค โอ้ สุดยอดนะดูอ่ะ ลองชิมดูนะ อือหือกลิ่นฉุนแรงเหลือเกินกับเนี่ยกลิ่นแรงอ่ะเนี่ยเนี่ยโอเคนะ สุดยอด ขวดหนึ่ง เนี่ย กินคนเดียวเนี่ยก็ ใช้เวลา สองสาม วันนะครับกินทีเดียวไม่ไหวหรอกนะครับ ต้องผมต้องกินผสมอะเพียวๆไม่โอเคนะอ่ะโอเคมา